สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้แผนภูมิเส้นและแผนภูมิคอลัมน์แบบกลุ่ม หรือ Line and Cluster Column Chart ซึ่งเป็นแผนภูมิที่รวมกันระหว่างแผนภูมิเส้นกับแผนภูมิคอลัมน์แบบกลุ่ม มักใช้ในการแสดงข้อมูลที่มีทั้งค่าที่เน้นเทรนด์ตามเวลาและค่าอื่นๆ ที่ต้องการเปรียบเทียบในแต่ละช่วงเวลาภายในแผนภูมิเดียวกัน เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างรายงานผลรวมยอดขายและกำไรในแต่ละปีจำแนกตามประเภทสินค้ากันนะคะ อย่างแรกให้เราเปิดโปรแกรม powerbi ขึ้นมา จากนั้นเราจะทำการคลิกปุ่ม Import Data from Excel เนื่องจากไฟล์ของเราอยู่ในรูปแบบของ Excel นะคะ จากนั้นเราคลิกเลือกไฟล์ แล้วก็กดปุ่ม Open จากนั้นคลิกเลือกตารางที่เราต้องการนะคะ แล้วก็คลิกปุ่ม Load จากนั้นรอสักครู่หนึ่งนะคะ เมื่อข้อมูลโหลดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จะอยู่ที่ด้านข้าง ให้เราคลิกที่ลูกศรนะคะ ข้อมูลทั้งหมดก็จะปรากฏขึ้นมา จากนั้นเราจะทำการคลิกปุ่ม Line and Cluster Column Chart จากนั้นเราจะขยายแผนภูมิให้ใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ข้อมูลกันนะคะ ในข้อมูลแกน x นะคะ เราจะใส่เป็นช่วงเวลา ส่วนคอลัมน์ Y นะคะ เราจะใส่เป็นยอดขายนะคะ ก็คือ Sale และเส้นในแกน Y ของเรานะคะ ก็คือ Profit จากนั้นนะคะ ในคอลัมน์ Legend นะคะ เราจะจำแนกตามประเภทนะคะ ให้เราใส่คำว่า Category ลงไป เราก็จะได้แผนภูมิออกมาแล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำการตกแต่งแผนภูมิของเราให้สวยงามเพิ่มมากขึ้นนะคะ โดยการคลิกที่ปุ่ม Format Your Visual จากนั้นในแกน x นะคะ ให้เราทำการปรับเปลี่ยนค่าตรง value นะคะ โดยการเพิ่มลดขนาดของตัวอักษรนะคะ โดยการคลิกปุ่มที่ลูกศรขึ้นลง จากนั้นเราสามารถใส่ตัวหนาตัวเอียงขีดเส้นใต้ได้นะคะ แล้วก็สามารถเปลี่ยนสีข้อความได้นะคะ นอกจากนี้แล้วเรายังสามารถเปลี่ยนหน่วยของข้อมูลในการแสดงผลได้นะคะ แล้วก็สามารถปรับเพิ่มลดทศนิยมโดยการคลิกลูกศรขึ้นลงได้นะคะ จากนั้นเราจะทำการคลิกที่ Title นะคะ โดยการเปลี่ยนข้อความที่อยู่ในแกน x ของเรา ตอนนี้ข้อความในแกน x ของเรานะคะ ก็คือ year นะคะ ให้เรามาเปลี่ยนเป็นภาษาไทยค่ะ ก็คือคำว่าปี จากนั้นเราจะเพิ่มลดขนาดของข้อความได้นะคะ โดยการคลิกที่ลูกศรขึ้นลงนะคะ แล้วก็สามารถใส่ตัวหนาตัวเอียงขีดเส้นใต้ได้นะคะ จากนั้นเราสามารถเปลี่ยนสีข้อความได้ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาดูที่แกน Y แกน Y สามารถทำได้เหมือนกับแกน X นะคะ โดยการเลื่อนไปที่ value ค่ะ แล้วก็ทำการเพิ่มลดขนาดโดยการคลิกที่ลูกศรขึ้นลงนะคะ ใส่ตัวหนาตัวเอียงขีดเส้นใต้ได้ แล้วก็สามารถเปลี่ยนสีข้อความได้ จากนั้นเราสามารถเปลี่ยนหน่วยในการแสดงผลได้นะคะ แล้วก็สามารถเพิ่มลดทศนิยมนะคะ โดยการคลิกที่ลูกศรขึ้นลงได้ จากนั้นเราจะคลิกที่ Title นะคะ เพื่อปรับเปลี่ยนข้อความที่อยู่ในแกน Y นะคะ ในที่นี้นะคะเป็น Auto นะคะ ขึ้นคำว่า Sum of Sale นะคะ เราจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยกันค่ะ เป็นผลรวมยอดขายนะคะ จากนั้นเราสามารถเพิ่มลดขนาดนะคะของตัวอักษรได้ โดยการคลิกที่ลูกศรขึ้นลง จากนั้นเราสามารถใส่ตัวหนาตัวเอียงขีดเส้นใต้ได้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนสีตัวอักษรได้ จากนั้นนะคะในส่วนของ secondary y axis นะคะ ในที่นี้เราใส่กำไรนะคะ ตอนนี้เป็น off อยู่ เราสามารถคลิกเป็น on ได้ค่ะ ก็จะปรากฏข้อความขึ้นมาให้นะคะ ถ้าเราไม่ต้องการเราก็คลิกเป็น off นะคะ แต่ถ้าเราต้องการให้ขึ้นมา เราจะคลิกเป็น on นะคะ แล้วเราสามารถปรับแต่งข้างในได้ค่ะ ก็คือปรับแต่งค่านะคะ ให้ใหญ่ขึ้นหรือเล็กลงนะคะ โดยการคลิกที่ลูกศรขึ้นลงนะคะ ตัวอักษรก็จะปรับเปลี่ยนให้นะคะ ใส่ตัวหนาตัวเอียงขีดเส้นใต้ได้นะคะ แล้วก็ใส่สีที่เราต้องการลงไป เราสามารถปรับเปลี่ยนหน่วยในการแสดงผล แล้วก็ปรับเปลี่ยนค่าทศนิยมได้นะคะ โดยการคลิกที่ลูกศรขึ้นลงนะคะ ต่อมานะคะ เราจะมาคลิกที่ Title นะคะ เราสามารถปรับเปลี่ยนข้อความได้นะคะ ที่อยู่ด้านข้างนะคะ ในที่นี้ขึ้นคำว่า Sum of Profit นะคะ เราสามารถเปลี่ยนเป็นผลรวมกำไรได้นะคะ ข้อความก็จะถูกปรับเปลี่ยนให้นะคะ แล้วเราก็สามารถเพิ่มลดขนาดของข้อความได้นะคะ ใส่ตัวหนาตัวเอียงขีดเส้นใต้นะคะ หรือเปลี่ยนสีนะคะ ลงไปตามที่เราต้องการนะคะ ต่อไปนะคะ ในส่วนของ Legend นะคะ ก็คือคำอธิบายที่อยู่ด้านบนนะคะ เราสามารถปรับเปลี่ยนตำแหน่งได้นะคะ ตำแหน่งตอนนี้อยู่ที่ top left นะคะ ด้านบนซ้ายนะคะ เราจะสามารถเลื่อนไปไว้ตำแหน่งอื่นได้นะคะ ในที่นี้จะขอไว้ที่ด้านล่างกึ่งกลางนะคะ แล้วก็สามารถเปลี่ยนมาค่ะ ตัวที่เป็นตัวจุดวงกลมตรงนี้นะคะ เราสามารถเปลี่ยนเป็นแบบ marker ได้นะคะ เป็นแบบลายได้นะคะ ตามรูปแบบที่เราต้องการได้เลยนะคะ ในที่นี้ขอเปลี่ยนเป็นวงกลมนะคะ แล้วก็ต่อมา text นะคะ text ในที่นี้ก็คือข้อความนะคะ เราสามารถเพิ่มลดขนาดของข้อความให้เล็กหรือใหญ่ได้โดยการคลิกที่ลูกศรขึ้นลงนะคะ ใส่ตัวหนาตัวเอียงแล้วก็ขีดเส้นใต้ได้นะคะ แล้วก็สามารถเปลี่ยนสีข้อความได้นะคะ ต่อมาเราจะไปที่ Title นะคะ Title ก็คือข้อความ ตอนนี้ขึ้นคำว่า Category นะคะ เราจะเปลี่ยนเป็นประเภทสินค้ากัน ต่อไปนะคะ เราจะไปที่คอลัมน์นะคะ ก็คือแท่งในแต่ละแท่งนะคะ เราสามารถไปเปลี่ยนสีได้นะคะ โดยเลือกสีที่เราต้องการลงไปนะคะ สีก็จะถูกปรับเปลี่ยนไปนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะไปที่ลายก็คือเปลี่ยนเส้นกันนะคะ ในที่นี้เราสามารถเปลี่ยนลายสไตล์รูปแบบเส้นนะคะ จะมีอยู่ สาม แบบนะคะ มีแบบ dash นะคะ มีแบบ solid นะคะ แล้วก็แบบ dot นะคะ แล้วก็สามารถเพิ่มขนาดนะคะของเส้นให้ใหญ่ขึ้นหรือเล็กลงได้โดยการคลิกที่ลูกศรขึ้นลง ต่อไปนะคะ ไปที่ Color นะคะ เราสามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ ตามที่เราต้องการ ต่อมานะคะ เราจะมาดูที่ Marker นะคะ ก็คือจุด Mark นะคะ บนเส้นนะคะ ตอนนี้เป็น Off อยู่ เราสามารถคลิกให้เป็น On นะคะ จุดก็จะปรากฏขึ้นมา และเราก็สามารถปรับเปลี่ยนตัว Mark ได้นะคะ จากจุดวงกลม เราสามารถปรับเปลี่ยนเป็นรูปแบบอื่นได้นะคะ แล้วก็สามารถเพิ่มขนาดของตัว Mark ให้ใหญ่ขึ้นหรือเล็กลงได้ โดยการคลิกที่ลูกศรขึ้นลงนะคะ ต่อมาเรามาดูสีนะคะ สามารถเปลี่ยนสีของตัว Mark ได้นะคะ เราต้องการให้เป็นสีอื่นได้นะคะ แล้วก็ต่อมา Data Label นะคะ เราต้องการแสดงตัวเลขนะคะ บนเส้นนะคะ เราสามารถคลิก Off นะคะ ให้เป็น On นะคะ ตัวเลขก็จะปรากฏขึ้นมานะคะ แล้วเราก็สามารถปรับแต่งค่าตัวเลขได้นะคะ โดยไปที่ value นะคะ แล้วก็เพิ่มลดขนาดของตัวเลขได้ โดยการคลิกที่ลูกศรขึ้นลงนะคะ ใส่ตัวหนาตัวเอียงขีดเส้นใต้ได้นะคะ แล้วก็ใส่สีที่เราต้องการลงไปนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะเรายังสามารถปรับเปลี่ยนหน่วยในการแสดงผลได้นะคะ แล้วก็ปรับเลขทศนิยมได้นะคะ ต่อไปนะคะเราจะทำการเปลี่ยนข้อความที่อยู่ด้านบนนะคะ เป็นชื่อแผนภูมิของเรานะคะ ไปคลิกที่ General นะคะ แล้วก็ไปที่ Title นะคะ จากนั้นเราจะพิมพ์คำว่า รายงาน ผลรวม ยอดขาย และกำไร ในแต่ละปี จำแนกตามประเภทสินค้า แล้วเราจะทำการเพิ่มขนาดนะคะให้ใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็ใส่ตัวหนานะคะ จากนั้นเราสามารถเปลี่ยนสีข้อความได้นะคะ แล้วก็ใส่สีพื้นหลังลงไปนะคะ แล้วก็สามารถจัดกึ่งกลางนะคะ ต่อไปเราจะทำการใส่สีพื้นหลังนะคะ ให้เลื่อนลงไปไปที่ Effect นะคะ แล้วก็เลือกสีที่เราต้องการลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ Transparency นะคะ เพื่อให้สีมันอ่อนลง จากนั้นเราจะไปที่ Visual Border นะคะ ใส่เส้นขอบกันนะคะ คลิกให้เป็น on นะคะ แล้วก็ไปปรับแต่งนะคะ สีของเส้นขอบได้นะคะ ปรับความมนได้นะคะ ต่อไปเราจะไปที่ Shadow นะคะ ใส่เงานะคะ คลิก Off ให้เป็น On นะคะ เงาก็จะปรากฏขึ้นมานะคะ และเราก็สามารถใส่สีเงาที่เราต้องการลงไปได้นะคะ ต้องการให้เงาอยู่ด้านในหรือด้านนอกแผนภูมินะคะ แล้วก็สามารถปรับแต่งตำแหน่งนะคะ ว่าต้องการให้เงาอยู่ตรงตำแหน่งไหนนะคะ ตอนนี้แผนภูมิของเราก็สวยงามแล้วนะคะ คราวนี้ถ้าเราต้องการดูข้อมูลนะคะในเชิงลึกมากขึ้นนะคะ ตอนนี้ข้อมูลเป็นปีนะคะ เราต้องการดูแบบรายไตรมาสนะคะ ให้เราคลิก go to the next level in the hierarchy นะคะ ก็จะสามารถดูรายละเอียดลึกลงไปนะคะ เป็นรายไตรมาสได้ คลิกอีกนะคะ ก็จะเป็นรายเดือนนะคะ คลิกอีกก็จะเป็นรายวันนะคะ ถ้าเราต้องการย้อนกลับมานะคะ ก็ให้คลิกปุ่มคำว่า Drill up นะคะ ข้อมูลก็จะถูกกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะสำหรับการทำแผนภูมิเส้นและแผนภูมิคอลัมน์แบบกลุ่มก็จบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ